อะไรเถียงตัวเอง แครอทเหรอ เอาจริงๆอะเหรอ โพเอาแครอทมาฟาดตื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 ด เพลงรอพี่ก่อน คิดถึงวันเกิด ตัดคอทิ้งเออดีมาก สวัสดีค่ะ น่ารักเนาะ ฉันเป็นชาวเขาชาวดอย โอ้ย <laughs> ก็มา <laughs> เสียมาขำดีไม่จะเป็น <laughs> จริงจะทุกครั้งที่เจอ ฟังเสียงเธอ น่ารัก <coughs> จริงๆสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ โอ้เอาแค่เหรอพอพอพอเฮ้อะ ผมเราจะขำ <coughs> ผักมีวิตามิน พอพอพอเลอะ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  <coughs> พี่มิสเตอร์เคอยากฟังเหรอ เอาจริงๆดิ พี่อยากฟังเหรอ คิดถึงวันเกิดเราไม่เป็น <coughs> อยากฟังตลกแหละ เอาเพลงอื่นได้ไหม เอาขอเพลงอื่นเพลงอื่น ไม่ได้ โอ้ย มันร้องไม่ได้อ่ะ เพลงสมัยไหนเนี่ย สมัยพ่อขุนรามคำแหง เพลงนี้แหละ พี่เค พี่เคจ๋า อย่าแกล้งกันสิ อะไรมาหรือ สรุปเพลงนี้จริงๆใช่ไหม ขอบคุณหนึ่งมงคลค่ะ พี่เคเอาเพลงนี้จริงๆเหรอ พี่เค พี่เค ได้ได้เอาใหม่ก็ได้ เข้ากับหนังหน้าอยู่มากเลยเพลง ถือแครอทด้วยนะ เบียร์พี่เก่งอ่ะ เป็นชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวเฮ้ยเราไม่เป็นเจ็บคอ แต่ ทั้งมันอ่านไม่ออกมูโซ เพื่อนชาวเมืองเขามีน้ำใจ เอาแครอทมาให้เสมอ หุ่นจริงทุกครั้งที่เจอ <coughs> เพียงเธอน่ารักจริงๆเออเจ็บคอ เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพงมันทำอย่างนี้อ่ะ เพราะเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอแข็งแรง แก้มของเธอจะแดง แดงเหมือนสีแครอท ลาลาแกล้งคนป่วยอ่ะพี่เคอ่ะ อุ้ยน้อยน้อยน่าเอ้ยนั่นไง มีลมพัดมันต้องมีพัดลมโอ้ยเจ็บคอ เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวถึงอยู่ไกลสุดตาป่าเขา แต่หมู่เฮามีน้ำใสใจจริงยู เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง เพราะเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอแข็งแรง แก้มของเธอจะแดงเอ้า แดงเหมือนสีแครอท ลา ลาลาลา ลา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  จะลงแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ผมเอาระเบิดมาฝาก อยากให้เธอได้กิน อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง <coughs> เพราะเอาระเบิดมาฝาก อยากให้เธอแข็งแรง ของแก้มของเธอจะดำดำเหมือนสีระเบิด ลา ลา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  ลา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  อยากให้เธอแข็งแรงเลยนะเฟ้ยระเบิดอร่อยนะเฟ้ย กินได้ด้วยเหรอ ไม่รู้ดิ ลองไหมล่ะ จะตึงตึงจะตึง ยังไม่จบอีก มีเข็มได้เปล่าทำไมอ่ะจะเย็บอะไรใส่กัน จบแล้วจบแล้วนะจิบุจิบิ มันจบแล้วเด้อ พี่เคนะพี่เค จะมาทีนะแหม ของจะมาทีก็เอาซะเอาซะเอาซะอึ้งเลย ดีเจชื่ออะไรครับ ชื่อหยกกี้ครับ จะเอามาเย็บหัวใจ คิดถึงจะขาดใจ ใจจะขาดหรือเปล่า เพลงมีคนคิดถึงเธอ เหยิง มีคนคิดถึงเธอเราไม่เป็น